สูตรยาพ่นมะกรูด แก้ปวดเมื่อย ปวดกล้ามเนื้อหลัง หรือปวดเข่า ปวดข้อ เก็บไว้ได้นานหนึ่งปีด้วยภูมิปัญญาไทยค่ะ สูตรนี้ได้จากพ่อครู พ่ออุ้ยสอน หมอเมืองน่าน ที่สั่งสอนมาว่าให้ทำไว้ใช้ และทำไว้ทำบุญ หากใครทำแล้วก็เผื่อคนเฒ่าคนแก่ที่รู้จักสักขวด หรือทำถวายพระนะครับคำพ่ออุ้ยขอ จะเป็นกุศลต่อตัวท่านต่อคนให้สูตร และคนเผยแผ่สูตรด้วยครับ สูตรยาพ่นมะกรูด แก้ปวดเมื่อย หนึ่ง แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ใส่แผล เหล้ากี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะ สอง ผิวมะกรูดสด สาม ข่าแก่สด สี่ ขิงแก่สด นำผิวมะกรูด ข่าขิงหนักเท่าๆกันซอยเล็กๆ ตำตำนวดนวดเล็กน้อยให้กลิ่นหอม และกระตุ้นน้ำมัน ใส่ในภาชนะปิดสนิท เติมแอลกอฮอล์ให้ท่วมยาขึ้นมาสักสองข้อนิ้ว หมักทิ้งไว้ขั้นต่ำสิบห้าวัน ยิ่งนานยิ่งดีเขย่าบ่อยๆ ครบกำหนดกรองน้ำเก็บใส่ขวดพ่นเก็บไว้ได้นานหนึ่งปีค่ะ หากต้องการให้เป็นสูตรเย็นหอมชื่นใจ เติมพิมเสนน้ำมีขายตามท้องตลาด ในปริมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยาพ่น เช่น หากกรองยาพ่นได้ แปดสิบห้า ซีซี ก็ใส่พิมเสนน้ำ สิบห้า ซีซี ลงไปผสมเป็นต้นค่ะ สูตรยาพ่นนี้ใช้พ่นกล้ามเนื้อหลัง เอว ขา หรือปวดคอบ่าไหล่ก็ได้ ปวดเข่าปวดข้อยังได้เลย พ่ออุ้ยบอกว่า หากใช้เหล้าขาวจะได้ยาดีแต่กลิ่นจะแรง ใช้ได้ทั้งบ้าน แถมยังทำเผื่อคนอื่นได้กุศลอีก ยังไงอยากให้ลองทำกันค่ะ ช่วยบอกต่อๆกัน แชร์ต่อได้เลย เจ้าของสูตรอยากให้คงสูตรอยู่ไม่สูญหายค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนๆรักและห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ